ครับก็สวัสดีครับเพื่อนที่ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ วันนี้พบกับออสนะครับ สมจิตดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้นะครับ เทคนิคงานคัดงานตัดลักษณะของการไล่ หรือเก็บลักษณะทรงคล้ายๆ wolf cut นะครับ ความหมายของออสก็คือหนึ่งจอนที่เขาสั้นมาแล้วนะครับ เราใช้กรรไกรดิวหรือเจาะ หรือการโค้งมนลักษณะของจอนเสร็จแล้วนะครับออสมาพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังเกาะลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง ปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหน้า ที่เราดึงหรือการไล่หรือแกนเชื่อมต่อลักษณะของจอนปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านบน ที่เราพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวเขาปัดหรือเสยไปในโซนของซีกด้านหลังกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านข้าง หรือการไล่หรือการเก็บลักษณะของขอบทรง เสร็จแล้วออสมา trim มาเล็มหรือมาโค้งมนลักษณะของจอนปลายลายชายแนวจะได้ออกมาลักษณะของความผิวนะครับ ครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดี หรือเป็น KTO Academy เก็บความรู้นะครับ เทคนิคการงานการคัดหรือการตัดในหนึ่งของนะครับ wolf cut หรือเป็นแนวของฟรีสไตล์ ความหมายก็คือปลายลายชายแนวที่มีกรอบในลักษณะของความจำกัด ส่วนหนาบางก็มีขอบลักษณะของการไล่ทรง ส่วนการเก็บหรือการ trim การเล็มหรือการไล่หรือการพลิกมือหรือสะบัดคัด เพื่อปัดลายชายแนวก็ปัดหรือมารวมในโซนของโหนกหลัง กรอบลายชายแนวในลักษณะของความทุยปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราใช้กรรไกรนะครับ trim หรือเล็มหรือเก็บลักษณะกรอบของทรง เสร็จแล้วออสมาเก็บในโซนของซีกด้านซ้าย ปลายลายชายแนวที่เราโค้งมนหรือการเชื่อมต่อกรอบลายชายแนวที่เรา layer หรือการดึงหรือการไล่เก็บลักษณะขอบของทรง ปลายลายชายแนวที่เราโค้งลักษณะของใบหู กรอบลายชายแนวที่เราไล่หรือกึ่งลักษณะของจร ตรงนี้เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เป็นเทคนิค เป็นการทำงานที่ออสนำมาแผนหรือแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอกม S O M J I T ออสสมจิตหรือออส TikTok ศึกษาเรียนรู้นะครับ หรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง TikTok อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานกล้าผมงานแต่งหน้าทุกรูปแบบแผนหรือแชร์ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday ทุกๆวันออสงานข่าวสาร แผนหรือแชร์ทางช่อง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพบุรุษ หรือเป็นแชมป์ผมชายแนวฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์ ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออสชนะเลิศนะครับได้เป็นแชมป์หรือเป็นแชมป์ผมชายฟรีสไตล์สิ่งที่ดีเลิศประเสริฐศรีก็ได้ถ้วยจากวันท่าน นายกรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นพระท่านในชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่นะครับดีใจมากนะครับว่าเราเป็นกึ่งของซาลอนแต่เราได้เป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมฟรีสไตล์ส่วนที่ดีเลิศมากที่สุดก็ได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อนพ้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบขามีการชื่นชมอันนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงแล้วออสจะมีแผนหรือแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ <coughs> หลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ทางช่อง YouTube อาจจะเป็นผมหญิงผมชายงานเกล้าผมงานแต่งหน้าตลอดจนถึงงานเรียนรู้ในสายเคมีต่างๆที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีออสนำพาเทคนิคการทำงานมาเผยแพร่มาแชร์ทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ทางช่อง YouTube ก่อนเข้าไปนะครับพิมพ์คำว่าอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับทาง YouTube ตรงนี้ศึกษาเรียนรู้นะครับหรือพัฒนาได้ฟรีทางช่อง YouTube แล้วออสยังมีน้องใหม่นะครับมาแรงคือทางช่องเรียวตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้างเชิญชวนดีกว่านะครับไปเพื่อนน้องแถลงผงชายวิชาชีพเข้ามาคอนเทนต์หรือ present กันได้ทางช่องเรียวผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพหลังจากที่เรามีการ cut หรือการตัดเสร็จแล้วออสมาเช็ค color นะครับหรือการลงในกึ่งของน้ำตาลหรือน้ำตาลเข้มหรือเป็น dark brown นะครับจะเห็นนะครับสี color ครีมเนี่ยเขาสามารถที่จะปิดในลักษณะของผมขาวได้ส่วนปลายลายแชแนวออกมาลักษณะของความผิวหวานส่วนงาน cut งานตัดในลักษณะของทรง wolf cut ที่ออสดีไซน์หรือการออกแบบในลักษณะสไตล์ เค ที โอ Academy หรือเป็นแนวของช่างผมทันสมัยนะครับปั๊บวันนี้ผมออสสมจิตดิสภักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy เก็บความรู้เทคนิคการทำงานในรูปแบบของงาน cut หรืองานตัดในกึ่งลักษณะของทรง wolf cut นะครับจบงานเรามา change color หรือการทำสีหรือลักษณะของ dark brown นะครับหรือเป็นน้ำตาลเข้มจะเห็นนะครับปลายลายแชแนวก็ปิดผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเจ็ดแล้วนะครับเรามาเซตหรือมาจัดทรงนะครับจากนี้จะเห็นเทคนิคหรือการทำงานที่ออสแพนหรือแชร์ไปสี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว TikTok เพียงท่านแอดเอคม เอส โอ เอ็ม เจ ไอ ที ออสสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือเรียนรู้หรือพัฒนาได้ทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จความหมายก็คือเป็นแชมป์แชมป์ผมสุภาพบุรุษหรือเป็นแชมป์ผมชายในแนวฟรีสไตล์ความคิดสร้างสรรค์ตอนนั้นงานจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวออสดีใจมากนะครับเราได้ถ้วยจากพระท่านนายกรัฐมนตรีตอนนั้นเป็นพระท่านนายชวนหลีกภัยที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกอยู่นะครับเพื่อนพ้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านมีการตอบขามีการชื่นชมอันนี้ก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy กันอยู่และออสยังมีแผนมีแชร์ไปทางช่อง YouTube หลายท่านที่ชอบ หลายท่านที่ชมท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ในช่อง YouTube อาจจะเป็นลักษณะของงานเรียนรู้ในกึ่งของเคมีหรืองาน color ที่ออสไปศึกษาเรียนรู้ที่ปารีสออสจบจากยีนหลุยส์ดีฟอสเดปารีสตลอดจนถึงอเล็กซองเดปารีสหรือเป็นลอรีออลเดปารีสออสนำแผนหรือแชร์ในกึ่งลักษณะของเคมี หรือสีผมมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว ศึกษาหรือพัฒนากันได้ตรงช่องสี่ช่องทาง ส่วนน้องใหม่นะครับมาแรงคือตรงช่องเรียว ตรงนี้เขา open นะครับหรือเปิดกว้าง เชิญชวนดีกว่านะครับไปเพื่อนในน้องแขนงของสายวิชาชีพ เข้ามา content หรือ present กันได้ตรงช่องเรียว ผมเชื่อนะครับหลายท่านมีศักยภาพมีการทำงานมีสายงานที่โดดเด่นอยู่แล้ว ท่านก็สามารถเข้ามา content หรือ present กันได้ตรงช่องเรียว ครับวันนี้ผมและทีมงานตลอดจนสี่สายทางนะครับ TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวก็กล่าวคำว่าสวัสดี แล้วพบกันเจอกันในรายการอาจารย์อ๊อดแต่อย่าลืมนะครับสี่ช่องทางที่ออสแผนนี้ ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ตลอดสี่ช่องทางนี้เปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับ คิดจะศึกษา คิดจะเรียนรู้นะครับ หรือแนวทางต่างๆ ได้ทางช่อง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเดียว ส่วนจบงานออสมาใช้เป็น finger นะครับ หรือเป็น finger dry ความหมายก็คือใช้นิ้วมือเป่าหรือ dry หรือเซตลักษณะกึ่งของธรรมชาติ ปลายลายใช้แนวเขาออกมาเป็นเส้นหรือกึ่งลักษณะของความผิวหวาน เทคนิคหรือการทำงานหรืองานคัดหรืองานตัด ตลอดจนถึงงานเคมีหรืองานทำสีที่ออสและทีมงานนะครับนำมาเผยแพร่นะครับเปรียบเสมือนนะครับบ้านของท่านอย่าลืมนะครับ คิดเรียนรู้คิดศึกษา คิดพัฒนาหรือคิดแนวทางต่างๆ ได้นะครับ ส่วนเสร็จแล้วนะครับจะเห็นนะครับด้านหลังมีกึ่งลักษณะของลาดไซส่วนปลายลายชายแนวออกมาในผิวแล้ว